โทษนะครับต้องกดอะไรไหมครับไม่ต้องเนาะ ไม่ได้ยินอยู่นะครับ โทษทีครับ พร้อมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับผมในนามของที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับขออนุญาตแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรี ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้นะครับเรื่องแรกครับท่านนายกรัฐมนตรี ได้สั่งการเรื่องสำคัญนะครับที่ท่านสื่อมวลชนให้ความสนใจก็คือเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการทางด้านการเมือง จะเห็นได้ว่าสองสัปดาห์แล้วนะครับไม่สามารถนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ เนื่องจากท่านนายกได้สั่งการดังต่อไปนี้นะครับ สืบเนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวข้องกับมาตรฐานจริยธรรมรวมทั้งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ระบุคุณสมบัติของข้าราชการการเมืองไว้นะครับ จึงต้องมีการตรวจสอบที่ใช้เวลานานขึ้นเพื่อให้เกิดความถูกต้อง และก็เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องครับโดยขอให้ความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สิบสี่ หน่วยงานนะครับ เช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปปช ปปง ปปส เป็นต้น ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวในที่ประชุมครม.นะครับบอกว่าการแต่งตั้งในปัจจุบันจึงจำเป็นต้องใช้เวลานานขึ้น และในโอกาสต่อไปครับก็จะขอให้ทางรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงทั้งหลายนะครับได้กรุณาตรวจสอบคุณสมบัติก่อนที่จะส่งมาที่ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งในที่ประชุมท่านรัฐมนตรีหลายท่านก็สอบถามครับว่าขั้นตอนจะต้องทำแบบไหนอย่างไร ในอดีตนะครับก็จะส่งเฉพาะรายชื่อเอกสาร การศึกษาวุฒิอะไรต่างๆเนี่ยนะครับส่งมาที่ครม.และครม.ก็จะกลั่นกรองนำเข้าสู่ครม.แต่ว่าคราวนี้เนี่ยอยากให้ทางต้นสังกัดได้นำไปพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการในที่ประชุมนะครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องของการจัดสรรงบกลางในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ผมขออนุญาตย้ำนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะมีข่าวเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าที่อนุมัติไป สามพันสี่สิบห้า ล้านเนี่ยมีแค่นี้เองหรือ จริงๆแล้วเป็นการอนุมัติหลักการตามกรอบที่กฎหมายบัญญัติไว้นะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการในที่ประชุมครับบอกว่าถ้าเกิดกระทรวงทบวงกรมใด จำเป็นจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมก็ขอให้นำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพียงแค่กรอบ สามพันสี่สิบห้า ล้านเท่านั้นนะครับยังมีอีกจำนวนมากครับ นอกจากนี้ครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการในเรื่องของการลดค่าน้ำค่าไฟ ที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะครับแต่ว่าอยากจะให้ ขอความร่วมมือ ทุกกระทรวงที่อยู่ในสปช.หรือว่าศูนย์สถานการณ์อุทกภัยเนี่ยนะครับได้ส่งเรื่องไปรวมอยู่ที่สปช.เพื่อที่จะได้เห็น ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคืนพื้นที่ถนน ประปาไฟฟ้าระบบสื่อสารระบบการคมนาคมต่างๆนะครับก็ให้ไปรวบรวมมาเพื่อจะได้นำสู่คณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในเรื่องงบประมาณต่อไปนะครับจะได้ไม่ซ้ำซ้อนแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีนะครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องการใช้แอปพลิเคชันของทางรัฐในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงดิจิทัล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงคณะอนุกรรมการสอสและสปชก็คือศูนย์ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขสถานการณ์ในขณะนี้นะครับ ไปเร่งดำเนินการศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการใช้แอปพลิเคชันของรัฐนะครับในงานในการรายงานตัวของอาสาสมัครมูลนิธิต่างๆโดยเฉพาะการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบการรายงานสถานการณ์ฉุกเฉินการขอความช่วยเหลือนะครับและก็การลงทะเบียนขอรับการเยียวยาการประสานงานเจ้าหน้าที่เพื่อให้เกิดการบูรณาการในการทำงานร่วมกัน ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดความชุลมุนนะครับหลายท่านเข้าไปจุดซ้ำๆจริงๆแล้วส่วนราชการก็ควรจะบอกว่าตรงนี้มีคนมาเยอะแล้วเกินจำนวนที่อยากจะได้รับความช่วยเหลือแล้วน่าจะไปตรงจุดนั้นแอปพลิเคชันนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมนะครับเพื่อที่จะบริหารจัดการให้มูลนิธิต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งพี่น้องประชาชนที่ไปด้วยตนเองเนี่ยจะได้ไปได้ถูกจุดถูกทางนะครับ นอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการข้อที่สี่นะครับก็คือการเร่งรัดดำเนินการ ผมเรียกกันว่า cell broadcast พูดง่ายๆก็คือส่งสัญญาณเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชน ผ่านทางสื่อ แล้วก็ทางระบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่กระทั่งวิทยุโทรทัศน์ และระบบอนาล็อกนะครับก็คือหอกระจายข่าวของชุมชนซึ่งเราต้องยอมรับความจริงนะครับไปต่างจังหวัดเนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็ยังใช้ไมค์แล้วก็เปิดบอกพี่น้องประชาชนอยู่ แต่ปรากฏว่าเท่าที่ท่านนายกรับข้อมูลเนี่ยนะครับหลายหมู่บ้านเนี่ยท่านผู้ใหญ่บ้านเตือนจนไม่แน่ใจว่าของจริงหรือไม่อย่างไรเตือนจนกระทั่งบางทีก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันหนักหนาสาหัสหรือไม่อย่างไร ก็จะให้ไปจัดระเบียบนะครับว่า ควรจะมีสัญญาณเสียงเช่นถ้าดังตืดตืดตืดก็เตือนภัยให้ติดตามดูในสื่อต่างๆของรัฐ แต่ถ้าเตือนยาวหรือเสียงดังต่อเนื่องอันนี้ให้อพยพอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อจะได้จัดลำดับความสำคัญให้กับพี่น้องประชาชนเพราะไม่อย่างนั้นเหมือนเราไปตามห้างสรรพสินค้าครับแล้วก็มีคนส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร้านนั้นส่งรถโน่นนี่นั่นเราก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดดูอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็จะต้องทำระบบนี้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องอื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ดำริแล้วก็สอบถามในที่ประชุมครับบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้เร่งดำเนินการให้เรียบร้อยภายในปีนี้นะครับ ส่วนเรื่องการ แต่งตั้ง ข้าราชการนะครับผมขออนุญาตเอาตำแหน่งนี้ขึ้นมาก่อนนะครับก็คือวันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในการแต่งตั้งคุณนลินีทวีสินและคุณชัยวัชรงค์นะครับเป็นผู้แทนการค้าไทยมีผลตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานะครับเพื่อปฏิบัติภารกิจในการเจรจาเรื่องราวต่างๆให้กับรัฐบาลนะครับ ต่อมาครับเรื่อง การขยายเวลาพระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงภายในของกอรมนนะครับก็มีการขอต่ออายุเวลาในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ไปถึงวันที่สามสิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือปีหน้านะครับ ส่วนเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการทางด้านการเมืองโทษครับแต่งตั้งข้าราชการประจำนะครับที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายผมจะขออนุญาตไล่เรียง เฉพาะจำนวนนะครับรายชื่อเดี๋ยวจะขออนุญาตท่านสื่อมวลชนดูรายละเอียดนะครับเนื่องจากมีจำนวนมากนะครับ มีการแต่งตั้งของกระทรวงการคลังทั้งหมดเก้าท่านนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แปดท่านกระทรวงดิจิทัลสี่ท่านนะครับแล้วก็มีการขยายเวลาของท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านจตุพรบุรุษพัฒน์ออกไปอีกหนึ่งปีนะครับ กระทรวงพาณิชย์มีทั้งหมดเจ็ดท่านครับสอบตหนึ่งท่านกระทรวงต่างประเทศหนึ่งท่านกระทรวงอุดมศึกษาหนึ่งท่านกระทรวงพลังงานหนึ่งท่านนะครับสภาพัฒน์ สามท่านนะครับแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมห้าท่านครับก็เป็นเรื่องที่มีการประชุมในมติของคณะรัฐมนตรีนะครับเรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องเพื่อทราบนะครับแล้วก็ขออนุมัติงบประมาณ ในส่วนต่างๆซึ่งผมจะขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดและเดี๋ยวท่านสื่อมวลชนสนใจก็จะขออนุญาตนำเรียนนะครับ ต่อมาครับเรื่องของ การประชุมสปชนะครับหรือว่าศูนย์แก้ไขสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยนะครับผมใช้คำนี้ง่ายๆก็แล้วกันนะครับซึ่งประชุมทุกวัน เก้านาฬิกาท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้แต่งตั้งผมเข้าไปเป็นคณะกรรมการนะครับในฐานะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี มีประเด็นที่จะต้องนำเรียนท่านสื่อมวลชนแล้วก็เป็นการดำเนินการเลยของท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับก็คือท่านประเสริฐจันทรรวงทองและท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับวันนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับก็จะมีการประชุมเรื่องของการเตือนภัย เอส เอ็ม เอส อย่างที่ผมนำเรียนจากคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีเรียกว่าท่านสั่งในที่ประชุมครม.ปุ๊บ ท่านประเสริฐรองนายกนะครับแล้วก็รัฐมนตรีดิจิทัลเนี่ยก็เรียกประชุมทันทีเพื่อที่จะได้เตือนภัยเนื่องจากสถานการณ์ ในปัจจุบันตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็ยังมีอุทกภัยในหลายพื้นที่นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็สั่งการตลอดอย่างเมื่อวานนี้ช่วง สิบหกนาฬิกาเนี่ยก็สั่งการให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะพื้นที่ต่างๆนะครับได้เตรียมการรับมือกับอุทกภัยน้ำท่วมโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครด้วยนะครับเนื่องจากตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยฝนก็ตกลงมาอย่างหนักอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สื่อมวลชนมีคำถามเชิญนะครับประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเผื่อท่านอยากจะสอบถามดูนะครับเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองเนี่ยนะครับก็ท่านรัฐมนตรีหลายท่านก็สอบถามนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเป็น
ระบบ
ผู้ที่ต้องดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยจะตรวจสอบอยู่ประมาณสัก สามสี่ อย่างนะครับ สามสี่ ข้อ ปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่ข้อผมย้ำนะครับพอสิบสี่ข้อเนี่ยถ้าส่งคนสมมติว่าจิรายุเข้ามา แล้วก็ให้ทางนี้ตรวจสอบเลยเนี่ยสำนักนายกก็ต้องส่งไปตรวจสอบสิบสี่จุด แต่ถ้ากระทรวงต่างๆเนี่ยท่านกลั่นกรองกันมาแล้วสมมติท่านกลั่นกรองกันมาสัก เก้าหรือสิบจุดแล้วเนี่ยส่วนที่เกี่ยวข้องกับสำนักนายกสัก สามสี่ จุดเนี่ยมันก็จะเบาลงนะครับก็จะไม่เกิดความล่าช้า เพราะว่าความล่าช้าเนี่ยก็จะทำให้การทำงานของท่านเลขา รัฐมนตรี ผู้ช่วยเลขารัฐมนตรีหรือว่า ตำแหน่งอื่นๆในกระทรวงเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้ตั้งเลยนะครับก็เลยจะเป็นสภาพปัญหาที่ทำให้ท่านรัฐมนตรีนะอาจจะทำงานไม่ทันแต่ท่านก็ได้แจ้งในที่ประชุมนะครับคาดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าคงจะเรียบร้อยนะครับเชิญท่านสื่อมวลชนมีคำถามเชิญนะครับ
เอ่อระบบ Cell Broadcast นี่สามารถใช้ได้จริงๆก็คือไตรมาสที่สองของปีหกแปดนะคะ
ระบบอะไรนะครับ
เอ่อ Cell Broadcast
เอ่อตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีที่เราใช้ เอส เอ็ม เอส กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทำอย่างไรจะสามารถเตือนให้มันแบบคนรู้สึกว่ามันมันจำเป็นนะครับวันนี้บ่ายเนี่ยท่านประเสริฐก็จะพูดคุยกับส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับผมเห็นว่าจะมีการเชิญทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเช่นกรมอุตุนิยมวิทยาจิสด้า หรือว่าผู้ให้บริการโทรศัพท์เครือข่ายมือถือนะครับกรมป้องกันภัยกสทชกรมประชาสัมพันธ์เครือข่ายโทรศัพท์กรมอุตุนิยมวิทยา มาพูดคุยกันครับว่าสมมุติว่า ตอนนี้เราอยู่จังหวัดนครสวรรค์น้ำจะมาปากน้ำโพแล้วเนี่ย มันมาในระดับใดคนปากน้ำโพอาจจะคุ้นเคยกับน้ำอยู่แล้วแต่เตือนแบบไหนต้องยกของขึ้นที่สูงสัญญาณระดับนี้ต้องอพยพระดับไหนต้องหนีออกจากพื้นที่เลยแบบใดนะครับก็คิดว่าจริงๆระบบมันมีอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะประมาณ ไม่น่าจะเกิน สองสาม เดือนนี้น่าจะมีผลออกมาอย่างชัดเจนครับว่ารูปแบบจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับผมจำได้ตอนสึนามินะครับ เราจะเห็นว่าโทรทัศน์เนี่ยมุมจอเนี่ยนะครับเขาจะมีขึ้นสัญญาณกระพริบกระพริบ นะครับไม่ใช่แต่ทำเฉพาะมือถืออย่างเดียวเพราะอย่าลืมเลยครับ พี่น้องประชาชนอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยบางท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเราก็อยู่ตามบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาดูมือถือตลอดเวลา ทำอย่างไรจะส่งสัญญาณผ่านเครือข่ายของกรมการปกครองท้องถิ่นนะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปยังพี่น้องประชาชนให้ทราบส่วนใหญ่คนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่เขาใช้โทรศัพท์มือถือเขาไม่ค่อยกังวลครับก็ติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา รบกวนไมค์นิดหนึ่งครับพอดีที่เอาไมค์ให้ท่านสื่อมวลชนเนี่ยเพราะว่าผู้ชมทางบ้านบอกว่าไม่ได้ยินคำถามได้ยินแต่คำตอบเลยไม่รู้ว่าถามว่าอะไรรบกวนครับท่านครับเชิญเลยครับ
ค่ะ นี้ครม.มี อนุมัติเรื่อง งบกลางเพื่อที่สนับสนุนรถยนต์ อี วี ไหมคะ
มีครับผม
เท่าไหร่อะคะ
นะฮะ โอเคครับถ้าท่านสนใจเรื่องนี้นะครับผมจะขออนุญาตอย่างนี้ครับเรื่องที่คณะรัฐมนตรีพิจารณาเรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องของการอนุมัติเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดเป็นงบกลาง นะครับในการดำเนินงานสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินจำเป็นเพื่อไปดำเนินการในโครงการมาตรการสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าและรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเข้าใจง่ายๆก็คือขอในที่ประชุมเนี่ยพิจารณาอนุมัติเงินงบกลาง ปีหกเจ็ดจำนวนทั้งหมดประมาณ เจ็ดพั หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการอุดหนุนมาตรการในการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตามมาตรการ อี วี สาม นะครับท่านที่ประชุมโดยเฉพาะการนำเสนอเนี่ยนะครับบอกว่าเบิกจ่ายไปแล้วประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านนะครับโทษครับเบิกจ่ายไปแล้วประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน คันขออภัยนะครับแล้วก็คิดเป็นเงินประมาณ หกพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับยังคงเหลือที่ยังไม่ได้อนุมัติแล้วก็ได้รับเงินอุดหนุนเนี่ยอีกประมาณ ห้าพัน กว่าล้านนะครับที่ประชุมก็อนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับสรุปครับเป็นการสนับสนุนแนวทางผู้ผลิตรถไฟฟ้ารถยานยนต์ไฟฟ้านะครับในประเทศไทยแต่ก็มีการให้ข้อสังเกตนะครับว่าหน่วยงานใดหรือว่าบริษัทใดเนี่ยยังไม่ผลิตเป็นไปตามเป้าหมายนะครับเช่นการใช้ local content หรือว่าใช้วัสดุอุปกรณ์ในประเทศไทยหรือว่าจำนวนที่ลดลงหรือว่ายอดการผลิตที่ให้สัญญาไว้นะครับก็ขอให้เร่งดำเนินการตามปีงบประมาณครับครับพี่
วันนี้เนี่ยอนุมัติที่ เจ็ดพัน หรือตัวเลข ห้าพัน นะคะ
เรื่องรถรถไฟฟ้านี่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเอาตัวเลขให้พี่แล้วกันนะครับเป็นเงินที่พิจารณาขออนุมัติงบกลางหกเจ็ดเนี่ย เจ็ดหนึ่งสองห้า เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหกสาม ล้านบาทนะครับเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในเงินอุดหนุนตัว อี วี สาม ตามมาตรการครับผมเล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยอนุมัติไปแล้วเนี่ย เจ็ดพัน กว่าเนี่ยมีคนมาเบิกแล้วเท่าไหร่คือมันเป็นกรอบอะครับนะครับคือมันมีสองตัวเลขนะครับพี่หนึ่งคือตัวเลขที่เบิกจ่ายไปแล้วเนี่ย ห้าหมื่นห้าพัน คันตัวรถนะครับคิดเป็นเงิน หกพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านบาทที่เหลือเนี่ยก็คืออยู่ในกรอบ เจ็ดพัน กว่าล้านเดี๋ยวผมเอารายละเอียดให้นะครับที่จะได้เห็นตัวเลข
ผมผมถามเรื่องพักหนี้ครับ อนุมัติรวดเดียวทีเดียวไปถึงปีหกเก้าเลยใช่ไหมฮะ รายละเอียดเป็นไงฮะ พักหนี้เกษตรกรรายย่อย
อนุญาตเรื่องวันนี้เรื่องหลายเรื่องเนี่ยเรื่องพักหนี้โอเคเรื่องมาตรการพักชำระหนี้นะครับของลูกค้าโทษครับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลระยะที่สองและสามนะครับกระทรวงคลังเป็นผู้เสนอนะครับขอความเห็นชอบมาตรการในการพักชำระหนี้ลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลระยะที่สองและสามและเพิ่มพัฒนาศักยภาพในการฟื้นฟูลูกหนี้ของธกสนะครับซึ่งกำหนดการเนี่ยจะหมดลงในวันที่สามสิบกันยายนที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันนี้นะครับก็ขออนุมัติคณะรัฐมนตรีครับเพื่อดำเนินการต่อเนื่องนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอนะครับโดยอนุมัติงบประจำปีจำนวนรวมทั้งหมดนะครับ สองหมื่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะครับได้แก่งบต่อเนื่องนะครับก็คืองบปีหกเก้าจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทและก็งบปีเจ็ดสิบอีกจำนวน หนึ่งพัน โทษครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทเดี๋ยวรายละเอียดผมส่งให้นะครับมันมีตัวเลขเยอะๆอยู่แต่ว่าก็พูดง่ายๆก็คือต่อเนื่องนะครับ ในโครงการนี้เนี่ยไปจนถึง สามสิบ กันยาปีหกเก้า
ที่ประชุมครม.มีคุยกันเรื่องค่าเงินบาทแข็งแล้วเอกชนกำลังเดือดร้อนไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่ไม่มีการเอ่ยถึงเลยเหรอคะ
เห็นท่านนายกให้สัมภาษณ์เมื่อกี้น่าจะเป็นเรื่องของแบงก์ชาติอะไรที่ท่านพูด
ท่านท่านให้สัมภาษณ์เหมือน ตรงข้ามกับความจริงไปนิดนะคะที่บาทแข็งเป็นผลดีต่อส่งออกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้พูดถึง ก็เลยไม่แน่ใจ ซึ่งจะมีคำถามหนึ่งเชิญนะครับ ก็ยังเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอยู่นะครับยังไม่มีโฆษกรัฐบาลและรองโฆษกรัฐบาล ถ้าไม่มีแล้วขอบคุณนะครับพี่ๆสวัสดีครับ